นี่อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ เออโอเคโอเค หนูกินอยู่ ไม่ถ่ายหนู ไม่ถ่ายหนู หนูกินอยู่ขอโทษ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J นะคะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกี โอเค ตอนนี้เราแต่งตัวตลกมาก หนาวนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยู่บนเขา เดี๋ยวเปิดนิดนึง โอเค ลุคนี้ดีกว่าเนาะ คือตอนนี้นะคะเราอยู่บนเขานะคะมันอยู่ตรงเมืองที่ใกล้ๆเมืองที่เจอยู่นะคะใกล้ๆฮกป้า ชื่อเมืองอาฮาวี ตอนนี้เจจะพามาดูนะคะ วิวทิวทัศน์นะคะของบนเขาหน้าหนาวนะคะของตุรกีตอนนี้อยู่ที่เดือนมกราคมเลยเป็นช่วงพีคของความหนาวที่ตุรกีนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีฝนตกพรำๆวันนี้เรามีกิจกรรมก็คือจะมากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเราเนี่ยเขามีลูกเหมือนกัน เราก็จะแบบค่อนข้างสนิทกันนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดคุยกันเรื่องลูกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อนชวนมากินวันนี้นะคะ เป็นร้านอาหารแบบ ชาวบ้านอ่ะแล้วเขาก็ทำร้านเล็กๆนะคะ มา ทำกินแล้ววิวดีมาก แต่ว่าวันนี้เสียดายคือ หมอกลงนะคะ อาจจะมองไม่เห็นวิวมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูวัฒนธรรมการกินอาหารนะคะ ที่เรียกว่าคาวาตือหรืออาหารเช้านะ เจเคยพาไปกินหลายที่แล้วเหมือนกัน เป็นคนที่ชอบ คาวาตือของตุรกีมากนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าร้านนี้เนี่ยคุณป้าเขาเป็นคนทำ จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็วิวทั่วๆไปแถวๆนี้นะ ตรงนี้นะคะ จุดที่เจมาเขาจะมีนี่ด้วยพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เล็กๆ ไม่มีอะไรเป็นพิพิธภัณฑ์ของ คนบนเขาเนอะก็มีของแบบของใช้เก่าๆ น่าจะเป็นมัสยิดอะตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้เขาก็จะปลูกไร่ชา เป็นชาส่วนใหญ่เลยนะ นี่แล้วก็ตรงนี้คือส่วนที่เราจะไปทานอาหารเช้านะคะ รอเพื่อนอยู่เราจะเข้าไปถ่ายแอบถ่ายให้ก่อน ดูเห็นไหมก่อนเข้าเนี่ยเขาก็จะมีให้ล้างมือล้างเท้าหรอทำไมมันเตี้ยๆนิดนึงนะคืออยู่ตรงพื้นเนี่ยแล้วก็มีสบู่นะคะ แก้วน้ำก็มีแฮะ เนี่ยค่ะแล้วก็ร้านเขายังแค่นี้คุณแค่นี้นะคะกางแขนเจประมาณหมุนประมาณ3รอบก็ พอดีหน้าร้านเลยนะคะมี บันไดเล็กๆเข้าไปดูซิเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไม้ๆเลยนะ แล้วก็วิวข้างร้านอย่างนี้นะคะ โหบ้าบออากาศตอนนี้เย็นนะคะแต่ยังมีหิมะตกแต่ว่าตอนนี้หิมะละลายไประดับหนึ่งเหลือนิดหน่อย โอ้ยนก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  เสียดายนะวันนี้หมอกลงนะคะมันก็จะไม่ได้เห็นวิวเขียวๆสักเท่าไหร่ เข้าไปกันค่ะ Merhaba, günaydın. Thank you, English.
Yok yok değil, oralı değil abi, bunlar Asyalı. Taylandlı bunlar.
Taylandlı ha.
Uzaktan bayağı.
นี่น้องนี่กับแม่ นั่งอยู่ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เป็นเตาโบราณโบราณไม่ใช่โบราณนะเป็นเตาของคนที่เนี่ยค่ะ เขาใช้ทำฮีเตอร์ แล้วก็ต้มชาก็ได้ต้มซุปก็ได้นะคะ
Oralarda var mı ya siyah
นี่คือขนมปังคุณป้าทำเองน่ากินไหม ว้าว นี่ก็เป็นครัวเล็กๆของเขา ร้านมีแค่นี้เองทุกคน เนี่ยอาหารเช้านี่เขาก็เตรียมเอาไว้นะคะ เป็นอาหารจานรองเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวอาหารจานหลักอ่ะเขาจะเอามาลง เพิ่ม
Çoğalmasın diyor. Askerde silah böyle
ขนมใหม่ๆขนมปังใหม่ๆเลยนะ
Çok şey oldu artık ya.
ร้านสวยมา
Gelenler çok fazla.
ก
Büyük, büyük kısmı geldi. Yani buraya gelen oldu, başka yerlere giden oldu.
ว้า
Ama var hala orada.
ว
Bizim akrabalarda da var.
<laughs> นี่เราเริ่มแล้วนะคะแม่นะคะ ร้อนเลยเนี่ยควันเนี่ยขึ้นฉุยอยู่เลย แล้วก็เป็นจานชีส จานชีสนะคะ ขนมปังปอเปี๊ยะแล้วนี่ก็กินนำไปแล้วเรียบร้อยค่ะ กินนำไปก่อนเลยค่ะ หิวมากค่ะ ที่นี่คือของหมดเขาเติมได้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปหยิบมาเติมเขาบอกเติมได้เลย ซอสนี้อร่อยมาก มะนาวนี่ก็เอาไว้ใส่ชานะคะ ถ้าเจอมะนาวงงว่าเอาไว้ทำอะไรก็คือใส่ชาเป็นชามะนาวได้ นี่อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ เออโอเคโอเค หนูกินอยู่ไม่ถ่ายหนูไม่ถ่ายหนู หนูกินอยู่ขอโทษ นี่เขาก็จะมีเสิร์ฟไข่นะ ไข่คนแล้วก็เป็นชีสจานร้อนนะคะ ขนมปังดีมาก อร่อยไหมแม่ อร่อย อร่อยไหมลูก กินเลย เอาวะ ไม่โดนนะลูกนี่เนยอยู่นี่ บักบัก นี่ อันนี้เป็นเนยที่ชาวบ้านเขาทำนะคะที่ทำเองเลยอ่ะ อร่อยมาก หอม ฟังแล้วแม่ถ่ายมา
Tamam, yani varsa.
Only put that right here. Yok mercimek. Интересно, да? Такой ты еще не видела.
Tam biraz çevresi da.
ว้าว ชิม
Ben biberli yapmıyorum. Benim torunum yemiyor da öyle. Zaten zor yiyecek var.
อร่อยใส่ๆเชงๆ คือดีมากเวลาอากาศแบบมันหนาวหนาวแบบเนี้ยแล้วเรากิน ซุปโคตรดี อร่อยค่ะ ว้าว นี่เป็นไง ชอบไหมลูก เอ้ยหาแม่เหรอ หาแม่ตามหม่ำตามหม่ำ หาแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ